เสน่ห์ของชุมชนที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดก็คือ รอยยิ้มที่เป็นมิตรของชาวบ้าน รวมถึงการต้อนรับที่อบอุ่นและสนุกสนาน ทั้งเสียงกลอง ซอ ฉิ่ง ฉาบ ในแบบฉบับของชาวบ้านแฝก ตำบลสามเมือง อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมา การแสดงต้อนรับที่สะท้อนเรื่องราว ให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ภูมิปัญญาในการประกอบอาชีพ และทำมาหากินอย่างเรียบง่ายของชาวบ้านทำให้เราตกหลุมรักหมู่บ้านแห่งนี้เข้าให้แล้ว และด้วยความเข้มแข็งของพี่น้องชาวบ้านแฝก และปราชญ์ชาวบ้าน ภูมิปัญญาของท้องถิ่น ก็เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธัญญาข้าวกล้องงอก ของฝากจากสีดา สะอาด ปลอดสาร ต้านมะเร็ง กระเป๋าสำหรับสุภาพสตรี ผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมลวดลายเอกลักษณ์ของชาวบ้าน เช่น ลายขอทบเชือก ลายลูกแก้ว กิ๊บติดผม พวงกุญแจไหมดอกไม้ ผ้าคลุมไหล่ เข็มกลัดติดเสื้อ สบู่สมุนไพร เพื่อสุขภาพปราศจากสารเคมี เซรั่มลูกหม่อน โปรตีนไหม เพื่อผิวหน้าสวยและเพิ่มความชุ่มชื่น และอื่นๆอีกมากมาย หญ้าแฝก พืชเศรษฐกิจของชาวบ้านที่นำมาทำเป็นหมวก แล้วแต่งแต้มสีสันลวดลายที่นักท่องเที่ยวจะอดใจไม่ไหว ต้องซื้อกลับบ้านอย่างแน่นอนครับ สำหรับอาหารพื้นบ้านที่หลายๆ คน คงเคยได้ลองลิ้มชิมรสมาแล้วตามต่างจังหวัดหลายๆ ที่ แต่อาหารของชาวบ้านแฝกที่นี่ ผมขอท้าให้ลอง เช่น ต้มไก่รสแซ่บใส่ใบหม่อน อันนี้ต้องลอง ยำดักแด้แซ่บนัว ไข่เจียวลืมบ้าน น้ำพริกปลาทูสตูบ้านแฝก ได้ฟังแค่ชื่อก็ฟินกันแล้ว บ้านแฝกโนนสำราญแห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมไหม ศูนย์รวมตำนานผ้าไหมแห่งภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่ได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษอย่างยาวนาน เป็นแหล่งผลิตผ้าไหมที่สามารถสร้างเม็ดเงินรายได้ให้กับชุมชนในแต่ละปีหลายล้านบาท และเป็นศูนย์เรียนรู้ศึกษาดูงานของผู้สนใจเดินทางเข้ามาชมกระบวนการผลิตผ้าไหม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่อปีหลายพันคน โดยได้เรียนรู้ถึงกระบวนการผลิตในทุกๆขั้นตอน การต้มไหม สาวไหม การกอเส้นไหม การมัดหมี่ขึ้นลวดลาย เป็นต้น กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ไหมที่ขึ้นชื่อ มีลวดลายที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ลายหมี่ข้อโบราณ หมี่ข้อประยุกต์ ผ้าไหมเกล็ดเต่า หรือผ้าไหมหางกระรอก ด้วยรางวัลการันตี การประกวดผ้าไหมจากตำหนักภูพานราชนิเวศน์หลายรางวัลด้วยกัน และหากท่านใดสนใจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่ หมดความกังวลใจในเรื่องของที่พักแรมได้เลยครับ เพราะที่นี่มีโฮมสเตย์ให้ได้เลือกพักมากกว่า 25 หลังคาเรือน ราคาเพียงคืนละ 200 บาทต่อคนเท่านั้น รวมอาหารเช้าราคาเบาๆ สบายกระเป๋า แถมได้เรียนรู้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านได้อย่างใกล้ชิดอีกด้วย ด้วยความมีอัธยาศัยไมตรีจิตที่ดี พร้อมรอคอยทุกท่านได้เดินทางมาท่องเที่ยว สัมผัสรับความอบอุ่นของชาวบ้านที่นี่ ตามรอยคำขวัญของชาวบ้านแฝก หมู่ 3 อำเภอสีดา จังหวัดนครราชสีมาคือ ถิ่นธรรมะ ประชาสามัคคี ข้าวมะลิคุณภาพดีมีมาตรฐาน องค์กรหมู่บ้านเข้มแข็ง แหล่งสืบสานภูมิปัญญาไทย ผ้าไหมชนะเลิศรางวัลพระราชทาน หมู่บ้านคุณธรรม ต้องหาเวลามาเยือนถิ่นนี้กันสักครั้งนะครับ